อ่านความคิดทะลุจิตใจได้ทุกคน วันนี้ถ้าคุณอ่านใจคนออก คุณจะชนะใจคนได้อย่างง่ายดายครับ และถ้าคุณจะอ่านใจคนให้ละเอียดลึกซึ้งได้นั้น คุณจะต้องมีศักยภาพการฟังที่สูงมากๆครับ หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก ว่าการฟังเนี่ยคือต้องมานั่งอดทนเพื่อที่จะฟังคนหนึ่งคนพูดออกมา บอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่แล้ว เราจะใช้ศักยภาพในการฟังต่ำมากครับ คนที่มีศักยภาพในการฟังสูงเนี่ย เวลาเขาฟังคนหนึ่งคน เขาไม่ได้แค่นั่งนิ่งๆ แล้วก็ทนฟังคนพูดนะครับ เพราะว่าขณะที่ฟังเขาจะต้องใช้สมองแล้วก็หัวใจในการวิเคราะห์คนพูดว่าเขาพูดอะไรออกมา ในการมานั่งวิเคราะห์ภาษากาย ท่าทาง ต้องใช้สมองฝั่งจินตนาการ และต้องมีการคิดไตร่ตรอง คือเอาง่ายๆ เห็นนั่งฟังเฉยๆ เห็นนั่งฟังนิ่งๆเนี่ย มีสิ่งที่จะต้องคิดตาม จะต้องไตร่ตรองตามเยอะมากนะครับ นี่คือคนที่มีศักยภาพในการฟังสูงมาก เขาจะไม่คิดว่าการฟังคือการอดทนฟัง และความเข้าใจผิดที่สองก็คือ การฟังคือการตอบรับกลับไป หรือคือการเอออห่อหมกอะนั่นแหละ เช่น ใช่หรอ จริงอะ เออ อืม ในลำคออะไรทำนองเนี้ย จริงๆ ถ้าเราจะใช้แค่พวกเทคนิคเหล่านี้ตลอดเวลา คนพูดจะจับได้ว่าเราไม่จริงใจในการที่จะฟังเขาครับ เขาจะจับได้ว่าเราแค่ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นเอง เพราะเราก็แค่ตอบรับแบบผ่านๆไปครับ นี่คืออย่างที่สอง ที่คนมีศักยภาพในการฟังสูง เขาจะตอบรับคำพูดอย่างมีสติครับ ก็คือทั้งสองอย่างเนี้ย คือ mindset ที่คนทั่วไปคิดว่า โอเค แค่อดทนฟังให้มันจบๆ แล้วก็มีการตอบรับนิดๆหน่อยๆ ก็ดูเป็นคนที่ตั้งใจฟังแล้วนะครับ ดูเป็นการให้เกียรติแล้ว นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ่านคนไม่ออกสักทีครับ ผมปู mindset พื้นฐานให้คุณเข้าใจตรงนี้นะครับ คุณจะได้มองการฟังที่แบบเหนือไปอีกระดับหนึ่งของมนุษยชาตินะครับ ยิ่งใหญ่มาก แล้วคนที่มีศักยภาพสูงในการฟังเขาจะต้องฟังแบบไหนครับ ผมมีการฟังแบบสามอย่างที่คุณจะฟังทะลุไปถึงสิ่งที่คนไม่ได้พูด อันเนี้ยคือจะรวบรวมมาให้ เคยพูดไปแล้วใน episode ก่อนๆ แต่มันยังไม่ละเอียดเท่า episode นี้นะครับ มีอยู่สามอย่างครับ อย่างที่หนึ่ง เวลาที่คุณฟัง คุณต้องฟังความจริงครับ เวลาที่คนเล่าเล่ามาเนี่ย เราสามารถสรุปเนื้อหาที่สำคัญของเขาได้ไหม เช่นวันเนี้ย มีคนมาเล่าให้เราฟังว่า แกเมื่อไม่กี่วันเนี้ยฉันนอนรอผัวอยู่ที่บ้านเว้ย แล้วก็รอจนเผลอหลับไป ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นสามีเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเลย พอตื่นขึ้นเนี่ยฉันก็เลยถามว่า เออเมื่อคืนน่ะไปไหนมาทำไมกลับดึก โอ้ยกลับมานานแล้วเนี่ยกลับมาก็เห็นเธอนอนหลับเลย กลับมาก่อนเที่ยงคืนอีก พอแฟนพูดแบบเนี้ยฉันก็เลยหาโอกาสไปถามยามหน้าบ้าน ปรากฏยามตอบว่า แฟนฉันเนี่ยกลับมาตอนเจ็ดโมงเช้า อ่ะทีนี้เมื่อคุณได้ยินเพื่อนของคุณเนี่ยเขาเล่ามาแบบนี้แล้ว การฟังความจริงคือสรุปเนื้อหาสำคัญที่เขาเล่ามาครับ ถ้าจะสรุป เรื่องที่คุณฟังเมื่อสักครู่เนี่ยจะสรุปว่าไงครับ ฉันได้ยินแกพูดว่าแฟนแกกลับบ้านมาดึกแล้วแกจับได้ว่าแฟนแกโกหกใช่ไหมเออดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายเนี่ยชอบโกหก รู้ทั้งรู้ว่าวันหนึ่งความจะต้องแตกแล้วมันปิดบังกันไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย เห็นไหมครับพอเราสรุปเรื่องราวที่เขาเล่าออกมาหรือว่าสรุปเนื้อหาสำคัญแล้วเนี่ย มันจะเป็นการจัดระเบียบความคิดของคนพูดไปด้วยในตัวครับ มันจะทำให้คนพูดเนี่ยไปต่อได้ แล้วเขาก็จะค่อยๆระบายออกมาหลังจากนั้น สิ่งที่คุณต้องฟังให้ละเอียดนั่นก็คือการฟังไปที่ความรู้สึกของคนพูด เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ยินแล้วว่า เขาบอกไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายจะต้องโกหกใช่ไหมทั้งๆที่เดี๋ยวก็จับได้ในวันหนึ่ง เรารู้แล้วว่าการที่เขาพูดมาแบบเนี้ย คุณลองมานั่งดูก่อนว่าอารมณ์เขา มันเป็นบวกหรือลบ นะครับในการจับความรู้สึกเขานะหรือบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ลบมันอาจจะไม่ได้บวกมากเราอาจจะใช้คำในการจับก็คือปกติกับไม่ปกติ อย่างอารมณ์เมื่อกี้เนี่ยคุณน่าจะจับได้แล้วใช่ไหมว่าเขาอารมณ์ไม่ปกติ หรือเขาอาจจะเป็นอารมณ์ลบและไม่ได้บวกหรือรู้สึกดี คุณก็ลองพูดให้เขาจับความรู้สึกตัวเองได้ว่า เออมันทำให้แกหงุดหงิดแฟนแกใช่ไหมล่ะก็เออดิฉันเริ่มไม่ไหวกับผู้ชายนิสัยแบบนี้แล้วนะ การที่เราพูดแบบนี้ออกไปคือการยืนยันความรู้สึกของเขาว่าเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มเข้าอกเข้าใจเขาละ ถึงขนาดที่เขาบอกมาแล้วนะครับว่า ฉันเริ่มไม่ไหวกับผู้ชายคนนี้แล้ว และสุดท้ายที่คุณต้องฟังคือฟังให้ลึกถึงเจตนาของคนที่มาพูดกับคุณอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกมาว่าเขาเริ่มไม่ไหวกับผู้ชายคนนี้แล้วคุณลองพูดกลับไปสิครับว่ามันทำให้แกเริ่มอยากหยุดความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้แล้วใช่ไหมใช่แกฉันเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าฉันจะรักผู้ชายคนนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่า นี่เป็นการฟังสามอย่างนะครับ จับประเด็นให้ชัดให้คม อย่างที่หนึ่งจำได้ไหมคือให้ฟังที่ความจริงหรือว่าสรุปเนื้อหาสาระสำคัญที่เขาเล่ามาว่าวันเนี้ย ที่เขามาเล่ากับเราเขากำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่ อย่างเคสทั้งหมดที่ฟังมาถ้าเอามาจับเป็นข้อแรก คือเขากำลังมาเล่าว่าแฟนเขาเนี่ยกลับบ้านดึกและเป็นคนโกหก นี่คือการสรุป เนื้อเรื่องจริงๆให้คนพูดได้ฟังเรื่องของตัวเองเขาจะได้ไม่หลุดออกจากประเด็นมันเป็นการจัดระเบียบความคิดเขาด้วยนะครับและ เป็นการชักนำบรรยากาศให้เข้าสู่ความรู้สึกด้วยเขาจะเริ่มเปิดความรู้สึกออกมา มันก็จะนำไปสู่กระบวนการที่สองนั่นก็คือการฟังไปที่ความรู้สึกคุณต้องตรวจสอบความรู้สึกที่แท้จริงของคนพูดให้คุณฟังว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ซึ่งจะตรวจได้เราก็ง่ายๆเลยครับมันเป็นความรู้สึกดี หรือว่าไม่ดีเป็นลบหรือว่าเป็นบวกหรือถ้าเบากว่านั้นมันเป็นปกติหรือว่าไม่ปกติ ในเคสนี้ ความรู้สึกที่ไม่ปกติของคนพูดก็คือเขากำลังรู้สึกหงุดหงิดอยู่ใช่ไหมเราก็สะท้อนกลับไปหาเขา นี่ไงเราเริ่มกลายเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาแล้วและอย่างที่สามเป็นอย่างสุดท้ายก็คือคุณต้องฟังไปที่เจตนาของคนให้ได้ครับตรงนี้เป็นการอ่านคนที่ละเอียดลึกซึ้งมากเลยว่า คนพูดเขาเล่าเรื่องนี้เขาต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า อย่างเรื่องนี้ชี้ชัดเจนเลยว่าคนพูดต้องการที่จะอยากจะมี ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปคืออยากจะเลิกกับแฟน เขาก็แค่เล่าให้ฟังไม่ได้หมายความว่าให้เราไปแนะนำเขานะครับเราจะแนะนำก็ต่อเมื่อเขาขอร้องให้เราแนะนำในบริบทนี้เขาอาจจะแค่ให้เราฟังเฉยๆก็ได้ ฟังเพื่อที่จะได้รู้เจตนาของเขาว่าเออเขาเนี่ยอยากที่จะเลิกกับแฟนหรือว่าอยากที่จะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้พอเราเข้าใจเจตนาตรงนี้เราก็จะพูดตรงใจกับคน อันนี้เก็ตไหมครับนี่คือสุดยอดของการอ่านใจคนให้แบบทะลุทะลวงถึงบอกว่ามันต้องใช้ศักยภาพมาก เวลาที่คนหนึ่งคนพูดเนี่ยถ้าเราได้ฟังเป็นสตอรี่เป็นเรื่องเล่าเราถึงจะเข้าใจเจตนาของคนครับ อย่างเวลาที่เราไปฟังใครสักคนหนึ่งเช่นสมมตินะคุณมีแฟนแล้วแฟนคุณก็มาทักว่านี่นี่นี่หมาตัวเนี้ยสวยจังเลยน่ารักจังเลยเนี่ยพันธุ์เนี้ยน่ารักมาก เชื่อไหมว่า ประโยคเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา มันเป็นการพูดที่สื่อสารเป็นในๆถ้าคนที่ฟังอย่างละเอียดและฝึกตามนี้มาบ่อยมากเนี่ยมันจะแบบแค่ฟังแค่ประโยคเดียวก็พอจะรู้และสัมผัสได้ว่าแฟนต้องการที่จะเลี้ยงหมาเข้าใจไหมมันก็อยู่ที่บริบทเลยนะอย่างอีกคนนึง บอกว่าเฮ้ยแกแกฉันชอบหมาตัวนี้มากเลยเดี๋ยวอุ้ยน่ารัก เจตนาเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเลี้ยงหมาแต่เจตนาเขาอาจจะต้องการชวนคุยก็ได้ เห็นไหมว่าแต่ละคนมีเจตนาไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับบริบทรอบๆด้วยว่าเขาพูดให้ใครฟัง เขาพูดให้แฟนฟัง หรือเขาพูดให้เพื่อนฟัง เห็นไหมสถานการณ์เดียวกัน แต่บริบทต่างกันมากเลย หรือบางทีอย่างเจ้านายลูกน้อง คนในที่ทำงานเนี่ย ลูกน้องมาบ่นกับเจ้านายว่า เนี่ยบอส หนูทำงานดึกมากเลยอะแล้วแบบเพื่อนในกลุ่มไม่มีใครอยู่ด้วยกันเลย แล้วบางคนเวลาหนูให้งานไปเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรับผิดชอบงาน หนูไม่เข้าใจพวกเขาเลยจริงๆอะ พูดมาแบบเนี้ย ถ้าเราจับแค่ประโยคเผินๆเราฟังไม่ลึกพอ เราอาจจะตีความไปว่า เออ เขาอาจจะแค่บ่นเฉยๆ ให้เราฟังว่าเพื่อนร่วมงานไม่รับผิดชอบ แล้วก็มอบหมายอะไรก็ไม่ยอมที่จะทำงาน มันอาจจะเป็นแค่คำบ่นเฉยๆ ธรรมดาเพื่อระบายความรู้สึกหรือระบายอารมณ์ แต่ถ้าคนที่ฟังลึกๆจริงๆ เขาอาจจะฟังไปถึงว่าผู้หญิงคนเนี้ย จริงๆแล้วที่บ่นออกมาเนี่ย ก็เพื่อจะสื่อสารว่าตัวเองอะทำงานหนักมากๆ อยากที่จะขึ้นเงินเดือนก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณมีศักยภาพในการฟังแค่ไหนครับ เพราะคนบนโลกเนี้ยบางทีไม่พูดตรงๆ เพราะกลัวเสียศักดิ์ศรี บางคนไม่พูดตรงๆ เพราะว่ากลัวที่จะพูดออกมา แล้วคนฟังจะรับไม่ได้ ทำนองเนี้ย หรือกลัวดูไม่ดี สมมติว่าถ้าขอมาตรงๆว่า บอสขาหนูอยากขึ้นเงินเดือนมากๆเลยค่ะ เนี่ยถ้าพูดออกมาตรงๆแบบเนี้ย มันก็อาจจะดูไม่ดีก็ได้ หรือบอสขาทำงานหนักมากเลยอยากขึ้นเงินเดือน บางคนก็ไม่เลือกที่จะพูดแบบนี้ เพราะพูดแล้วมันรู้สึกไม่ดี ไม่กล้าร้องขอเพื่อตัวเอง ทำนองนี้ครับ เยอะแยะมากมายครับ ฉะนั้นทักษะการฟังถ้าใครที่มีศักยภาพสูงเนี่ย เขาจะรู้ใจคนและจะอ่านใจคนได้ง่ายมากๆ อย่างเรื่องบอสเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเจ้านายอ่านลูกน้องออก เขาก็จะมีวิธีการพูดได้ตรงกับเจตนาของลูกน้อง ลูกน้องก็จะทำงานแบบถวายชีวิต เพราะมันมีการเคลียร์เข้าใจ เจ้านายอ่านใจลูกน้องได้ เจ้านายเข้าอกเข้าใจลูกน้อง เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ฉะนั้นคุณลองเอาไปฝึกฝนดู แล้วคุณจะสนุกกับการฟังมากๆ ที่ไม่ใช่แค่อดทนฟัง หรือว่าการตอบกลับด้วยในลำคอแค่คำว่าอืมอ๋อ เออเออใช่ใช่ใช่ มันจะมากไปกว่านั้นแหละ คุณจะเป็นคนที่ไม่ใช่แค่ฉลาดพูดนะครับ แต่คุณจะเป็นคนที่ฉลาดในการฟังด้วย พอคุณติดตามมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ผมมั่นใจได้เลยว่าคุณเริ่มอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน mindset แล้วว่า เออ จริงๆแล้วการฟังมันละเอียดอ่อนขนาดนี้เลยนะ จริงๆแล้วการฟังมันต้องใช้ศักยภาพสูงนะ เรียกได้ว่าการพูดกับการฟังเนี่ยสำคัญพอๆกันเลยล่ะ แน่นอนที่สุดว่าถ้าคุณได้ติดตามช่อง Amazing Storytelling นอกจากที่คุณจะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้ว คุณยังมีปากทิพย์หูทิพย์อีกต่างหากนะครับ ก็คือฟังแล้วได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา และนี่คือการอ่านความคิด ตั้งแต่สิ่งที่เขาพูดออกมา จนทะลุไปถึงความรู้สึกทะลุไปถึงจิตใจคนเลย และถ้าคุณชอบ episode นี้พิมพ์มาหน่อยครับว่าคุณชอบมาก และใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งนี้เป็นครั้งแรกและชอบจิตวิทยา เกี่ยวกับการอ่านใจคน เกี่ยวกับการชนะใจคนเนี่ย ผมรับประกันได้เลยว่าผมจะส่งมอบสาระดีๆ และความรู้ดีๆให้กับคุณในทุกๆ เจ็ดโมงเช้า พลาดไม่ได้นะครับ แล้วพบเจอกันใน episode หน้า กด Subscribe กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ